สวัสดีครับเพื่อนๆดูพระกับบูนสามวาวันนี้นะครับ พาท่านมาชม วัตถุมงคล ของหลวงพ่อแดงหรือพ่อท่านแดงวัดศรีมหาโพธิ์นะครับ ปัตตานี ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับ เป็น เกจิอีกท่านหนึ่งที่ปลุกเสกพระ วัตถุมงคลในรูปของหลวงปู่ทวดเนี่ย มีประสบการณ์แล้วก็ ประชาชนหรือพี่น้อง นำไป บูชาขึ้นคอเนี่ยก็ได้รับ ความปลอดภัยแคล้วคลาด หรือว่าถึงขั้นกับมี มหาอุดเลยนะครับ ทางด้านที่ หลวงปู่ทวดที่โด่งดังของพ่อท่านแดงที่ปลุกเสกไว้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น5แชะนะครับ ก็มีการ เรียกว่าสามารถที่จะ ยิงไม่ออกนะครับถึง5นัดที่เขาเรียก5แชะก็คือยิงแล้วมัน ไม่ระเบิดนะครับ ยิงแล้วแชะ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 เนี่ยนะครับ5แชะก็เลยเรียกรุ่น5แชะ อันนี้รุ่น5แชะเนี่ยก็เป็น พิมพ์หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ ซึ่ง ก็ทำให้พระหลวงปู่ทวดที่พ่อท่านแดงปลุกเสกไว้เนี่ยของวัดศรีมหาโพธิ์เนี่ยเป็นที่โด่งดัง แล้วก็ ราคาเช่าหาเนี่ยก็ขึ้นไปถึงหลักพันนะครับ หรือหลายๆพันในยุคนั้นนะครับ ตอนหลังก็อาจจะลดลงมาบ้างนะครับ แต่ก็ยังเป็นที่นิยมอยู่ คราวนี้ก็มาดูวัตถุมงคลรุ่นอื่นของพ่อท่านแดงนะครับ ที่มีราคาย่อมเยาวกว่า แต่พ่อท่านแดงก็ได้ ปลุกเสก แล้วก็มีคณาจารย์สายใต้ที่ สายหลวงปู่ทวดเนี่ยก็ปลุกเสกด้วยนะครับ มีหลายท่านด้วยกันนะครับ อันนี้เรามาดูเป็นรุ่นๆไปนะครับ ก็คือรุ่น ถ้าเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดห้อยขา ลงจากเรือเนี่ยนะครับ ก็รุ่นเหยียบน้ำทะเลจืดเนี่ยนะครับ พิมพ์เนี่ยก็จะเป็นที่นิยม ของพี่น้องประชาชนเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์เยอะ อันนี้ก็เป็นรุ่นปี 37 นะครับ แล้วก็รุ่นปี 38 ก็เป็นรูปเหรียญของ พ่อท่านแดงเองนะครับ เป็นคือพระครูวิรัตโสพลนะครับ ของวัดศรีมหาโพธิ์ อันนี้เป็นปี 38 นะครับ องค์กลาง แล้วก็องค์เล็กเนี่ย น่าจะไม่ทันหลวงพ่อท่านแดงนะครับ ท่านพ่อท่านแดงท่านมรณภาพก่อน ก็เป็นรุ่น สร้างอนุสาวรีย์ปี 40 นะครับ รุ่นนี้ก็ยังมีกล่องอยู่ข้างๆเนี่ยนะครับ เป็นรุ่นเขาเรียกว่ารุ่น สร้างฐานมั่นคงอนุสาวรีย์นะครับ อันนี้ ก็การปลุกเสกเนี่ยก็ ทุกรุ่นนะครับ โดยที่เหรียญปี 37 38 เนี่ยพ่อท่านแดงปลุกเสกด้วยเป็นประธานพิธีนะครับแล้วก็มีเกจิสายใต้เนี่ยก็มีพ่อท่านนองหรืออาจารย์นองนะครับ มีพ่อท่านสุข วัดตุยง พ่อท่านหวาน วัดสะบ้าย้อยนะครับพ่อท่าน ทองวัดป่ากอ พ่อท่าน หวานอีกนะครับมีหวานมีสององค์นะครับวัด บ้านลานกวายแล้วก็พ่อท่านทองก็มีสององค์นะครับ เป็นอีกท่านหนึ่งก็คือพ่อท่านทองวัดสำเภาเชย แล้วก็พ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะนะครับอันนี้ก็ยกตัวอย่างเป็นต้นนะครับก็ยังมีอีกหลายท่าน ซึ่ง ถ้ารุ่นปี37นะครับเขาบอกว่ามีประสบการณ์มากเพราะมีคน นำไป ห้อยเป็นจำนวนมากนะครับ ส่วนเหรียญองค์กลางก็เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนองค์เล็กเนี่ยก็เป็นรุ่น สร้างฐานมั่นคงเนี่ยอันนี้เป็นปี 40 เนี่ยพระอาจารย์นองนะครับ และเกจิสายใต้ร่วมกันปลุกเสกนะครับอันนี้เป็นรุ่นหลังนะครับแต่ก็ เป็นที่ยอมรับกันนะครับว่าเกจิอาจารย์สายใต้มาร่วมปลุกเสกเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพราะว่า เป็นเกจิอาจารย์ที่ได้รับ ความเคารพนับถือจากพี่น้อง ชาว ทั่วประเทศนะครับผมว่า ได้รับความนิยมพอสมควรนะครับสำหรับรูปหล่อรุ่นเล็กองค์หลังเนี่ยนะครับ คราวนี้เรามาชมกันนะครับว่าแต่ละรุ่นเนี่ย ดูยังไงนะครับ ผมก็ไม่ได้ชำนาญทุกอย่างทุกชนิดนะครับก็พอดี ได้สะสมเอาไว้นานแล้วนะครับหลายปีแล้ว ก็เห็นเป็นพอเหรียญไหนที่พอรู้จักแล้วเราดูเบสิกเหรียญเนี่ย สามารถที่จะ ใช้ได้ว่าเป็นเหรียญแท้นะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้านะครับปี37เป็นหลวงพิมพ์หลวงปู่ทวดนะครับห้อยขาเหยียบน้ำทะเลจืด เนื้ออัลปาก้าเนี่ยค่อนข้างจะแข็งกว่านะครับเวลาปั๊มแล้วเนี่ยแล้วก็ปั๊มทีหลังสุดก็ เนื้อจะ บล็อกเนี่ยจะเริ่มที่จะ มี ไม่เรียบเท่าที่ควรนะครับและการปั๊มเนื้อปากก้าเนี่ยเนื่องจากเนื้อปากก้านี่มีความแข็งนะครับ ปั๊มแล้วก็จะเป็น ผิวเนี่ยเริ่มจะไม่เรียบแล้วนะครับ ดูตรงมีโค้ดนะครับเนี่ยโค้ดเป็นรูประฆังนะครับเหมือนกัน โค้ดเนี่ยจะเป็นรูประฆังเหมือนโค้ดปี38เดี๋ยวอีกเหรียญหนึ่งก็โค้ดเหมือนกันนะครับโค้ดเป็นรูประฆังแต่มองไม่ชัดนะครับ แล้วก็เหรียญรุ่นนี้จะ เรียกว่าหูเหรียญเนี่ยจะมีเนื้อเกินนะครับ หูเหรียญเนี่ยจะมีเขาเรียกคอหูเหรียญเนี่ยจะค่อนข้างยาวนะครับ เนี่ยจะมีเนื้อระหว่างเหรียญกับหูเหรียญนะครับ แล้วก็ เหรียญก็ต้องเรียบตึงนะครับ แล้วก็ตาหลวงพ่อทวดหลวงปู่ทวดเนี่ย ตาของท่านเนี่ย ด้านตาขวาท่านหรือซ้ายมือเราเนี่ยจะลึกๆนะครับลึกๆถ้าส่องอย่างเงี้ยจะลึกกว่านะครับและดวงตาเนี่ยก็จะลึก แต่ก็มีดวงตาทั้งสองข้างนะครับเป็นกลมๆตาด้านซ้ายตาซ้ายของหลวงพ่อหรือด้านขวามือของเราเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเห็น ชัดกว่านะครับแต่ถ้ามองอย่างเงี้ย ถ้าแสงตกกระทบอย่างเงี้ยตาท่านจะลึก ในตาขวานะครับ หน้าหลวงพ่อหน้าหลวงปู่ทวดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยผิวจะเรียบกว่านี้นะครับแต่นี่เนื้ออัลปาก้าเนี่ย ก็จะ เนื่องจากเนื้ออัลปาก้าเนี่ยแข็งนะครับปั๊มแล้วก็อาจจะมีความไม่เรียบบ้างแล้วแต่การรีดโลหะ นะครับ เหรียญก็มีความหนาพอสมควรนะครับ เหรียญเนื้ออัลปาก้าเนี่ย แล้วก็การตัดเนี่ยก็เป็นการตัดแบบ ตัดแล้วมีหักมีเนื้อปิ้นมาข้างหลังนะครับ เพราะนั้นเนี่ย คีบปิ้นเนี่ยมาด้านหลังเนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยโดยเฉพาะ ด้านขอบด้านนี้นะครับจะมีเนื้อปิ้นเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น ใต้หอหีบกับใต้ รอเรือเนี่ยก็จะมีความปิ้นเป็นอย่างนี้นะครับ ที่เห็นมาก็มีลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ เหรียญไม่บวมนะครับเหรียญก็ผิว เรียบตึงแต่ว่าความขรุขระเนี่ยมันเกิดจากการรีดโลหะของอัลปาก้าซึ่งมีความแข็งนะครับ แล้วก็ ขอบข้างเนี่ยก็เลย เหมือนดูหนานะครับเพราะเนื่องจากคีบ การตัดเนี่ย ปิ้นมาข้างหลังนะครับ เหรียญก็เลยจะดูหนาขึ้นนะครับ เนี่ยโดยเฉพาะด้านที่มีการปิ้นเยอะเนี่ยจะดูหนากว่า นะครับก็ จำเบสิกของเหรียญ ไม่ยากนะครับ เห็นรูปแบบนี้แล้วเนี่ยก็คง ดูได้แล้วนะครับว่าของแท้เป็นอย่างไร ไม่ทราบมีเหรียญเล็กมีของปลอมแบบนะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าก็ เหรียญที่นิยมอย่างนี้เนี่ยผมว่าก็อาจจะมีของปลอมด้วยอาจได้นะครับ ราคารุ่นนี้ก็ประมาณหลักร้อยปลายๆนะครับ เนี่ยเหรียญก็จะมีความหนาพอสมควร นะครับด้านเนี่ยขอบด้านล่างเนี่ยจะมีความ เป็นรอย เพเยอขึ้นไปนะครับ ใต้รอเรือ เนี่ยมีความเพเยอขึ้นไปนะครับกับหอหีบเนี่ย จะเห็นเป็นหลายเป็นเกือบทุกเหรียญนะครับเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นเหรียญ เล็กนะครับอันนี้เหรียญเล็ก มีพิมพ์ใหญ่ก็มีนะครับ อันนี้มาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญรุ่นปี38อันนี้ก็เป็นรูปพ่อท่าน แดงเองนะครับ ก็คือท่านเป็นพระครูวิรัตโสพลนะครับวัดศรีมหาโพธิ์ เหรียญรุ่นนี้ก็สวยงามเรียบตึงนะครับน่าจะมีหลายบล็อกเหมือนกันนะครับ ตรง จะบล็อกเนี่ยจะแตกต่างกันก็ตรงนี้นะครับ มีความแตกต่างกันก็ตรงนี้มีรอย ติดกับไม่ติดนะครับไอ้ตรงเหนือข้าวหลามตัดเนี่ย อันล่างนะครับบางที บางพิมพ์ก็ติดกันเลยนะครับ ไอ้เส้นที่ เส้นเหมือนตัว R เนี่ยนะครับ เส้นตรงนี้บางทีเนี่ย บางพิมพ์ก็ติดกันเลยนะครับ แต่พิมพ์นี้ไม่ติดนะครับบล็อกนี้ไม่ติด แล้วก็บางบล็อกเนี่ยก็จะมีเส้นแตก นะครับ บางบล็อกก็จะมีเส้นแตก ตรงนี้ยาวขึ้นไปนะครับแต่บล็อกนี้ไม่มีนะครับ บล็อกนี้จะมีจุดตรงนี้นะครับ แต่ก็ โดยรวมแล้วเหรียญจะเหมือนกันนะครับเหรียญหน้าตาของพ่อท่านแดงก็ จะเหมือนกัน ทุกบล็อกนะครับเนี่ยพ่อท่านแดงหน้าตาท่านก็จะ ยิ้มยิ้มแบบนี้นะครับ เหรียญก็ต้องเรียบตึงนะครับ มีเส้นอัสนะเนี่ยนะครับก็จะเป็น เส้น อย่างนี้นะครับเส้นไปเส้นบางๆใต้เป็นอาสนะเนี่ยนะครับ แล้วก็เนี่ยนะมีจุดตรง ปลาย อาสนะ นะครับท่านก็ จดจำไว้นะครับเม็ด ไข่ปลา ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เหรียญนี้ก็ราคายังไม่สูงนะครับราคาหลักร้อยกลาง หลักร้อยกลางๆเท่านั้นเอง ก็เป็นเหรียญที่น่าเก็บนะครับเพราะทันพ่อท่านแดงนะครับปี38นะโค้ดก็จะมีโค้ดนะครับ เนี่ยโค้ดก็จะเป็นนี่นะครับโค้ดทรงระฆังเนี่ย โค้ดก็มองไม่ เห็นไม่ชัดนะครับว่าเป็น โค้ดคล้ายๆทรงระฆังนะครับ ผมก็อ่านไม่ออกนะเป็นตัวอะไร นะครับ ผิวก็เบสิกเหรียญนะครับเรียบตึงมีเส้นศาสตร์กระจาย ตัวหนังสือก็ คมชัดนะครับ หูเหรียญก็ เป็นเรียบนะครับเจาะเรียบแล้วก็มี เป็นผิวเหรียญก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ของปลอมก็ยังไม่เคยเห็นนะฮะ แต่ก็ดูไว้เป็น แนวทางนะครับในการเช่าหาต่อไป ว่าเหรียญต้องเรียบตึงแบบนี้นะครับ ตัวอักขระเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะ ก็ต้องคมชัดอย่างนี้นะครับ ไม่เบลอมีโค้ด จำโค้ดลักษณะอย่างนี้ไว้นะครับตอกทั้ง ตอกอ๋อเป็นตัวนะนะครับตัวนะ แล้วก็ ตัวนะปัดตลอดแบบหลวงปู่โต๊ะนะครับเนี่ย ให้ผมเดาก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ การตัดขอบเหรียญนะครับก็เป็นแบบโบราณนะครับตัดฉีก หูเหรียญจะแอ่นไปข้างหน้าเล็กน้อยนะครับ เนี่ยแล้วก็ตัวตัดขอบเหรียญก็เป็นอย่างนี้นะครับ ตัดฉีกครึ่งหนึ่ง นะครับ ตลอดเหรียญนะครับขึ้นขึ้นลงลง เนี่ยเว้าตาม แล้วแต่เป็นธรรมชาตินะครับขอบหูเหรียญก็เป็น ขอบเหรียญก็เป็นธรรมชาติตัดฉีกตัด หัก นะครับอันนี้ก็เป็นการ วิธีดูโดยสังเขปนะครับประมาณนี้ ก็คิดว่าดูแค่ดูของปลอมน่าจะยังไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับ นี้ก็มาชม รูปหล่อเล็กบ้างนะครับ รูปหล่อเล็กเนี่ยมาพร้อมกล่องเนี่ยนะครับเห็นไหม กล่องหลวงปู่แดง โอ้โหสะท้อนแสง หลวงปู่แดง รุ่นสร้างฐานมั่นคงอนุสาวรีย์นะครับก็ถือว่า ชื่อเป็นมงคลนะครับปี 40 องค์เล็กมากเลยนะครับ เหมาะสำหรับผู้หญิงกับเด็กนะครับเนี่ย หน้าตาก็ เหมือนเลยนะครับทำได้สวยงาม ถือว่าเป็นองค์เล็กที่ทำได้สวยงามชัดเจนนะครับเนี่ย พ่อท่านแดงนะครับ ท่านก็มี ท่าทางเป็นเอกลักษณ์ของท่านอัตลักษณ์ของท่านนะครับวัดศรีมหาโพธิ์ ปัตตานีนะครับ อันนี้ก็ไม่น่าจะมีของปลอมนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่น สร้างฐานมั่นคงอนุสาวรีย์นะครับก็ชื่อ รุ่นก็ เป็นมงคลดีนะครับ ครับวันนี้ก็แนะนำ เพียง3รุ่นเท่านี้นะครับเนื่องจากผม สะสมมาได้เท่านี้นะครับก็มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับเป็นของดีราคาไม่สูงนะครับของพ่อท่านแดง วัดศรีมหาโพธิ์นะครับ ก็เพื่อนๆก็เจอก็ เก็บไว้นะครับไว้บูชาไว้ขึ้นคอได้โดยที่ไม่ต้องเช่าหา องค์ที่แพงๆนะครับเอาองค์ไหนก็ได้ที่พ่อท่านแดงปลุกเสกนะครับหรือเป็นรูปของพ่อท่านแดงเนี่ยผมว่า ก็ เป็นสามารถที่จะใช้คุ้มครองเราได้นะครับวันนี้บุญสามวาก็แนะนำโดยสังเขปเพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าก็จะแนะนำ เหรียญดีพระดีราคาไม่สูงให้เพื่อนๆได้รู้จักกันต่อไปนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ